ขอเจริญพรญาติโยมที่ได้เข้ามารับฟังรายการธรรมะคือคำตอบ พบกับพระกิติคุณสิริคุโณ วันนี้ก็จะได้มาพูดธรรมะในประเด็นเรื่อง อารมณ์แปรปรวน หลายคนก็คงเคยประสบกับอารมณ์แปรปรวน อารมณ์แปรปรวนเนี่ย มันบ่งบอกถึงสภาพจิตใจที่ขาดความมั่นคง ขาดความตั้งมั่น มันเป็นสภาพจิตใจที่ มันมีความฟุ้งซ่าน มีความไม่พอใจ มีความไม่ได้ดั่งใจ เห็นอะไรก็ทำให้เกิดความหงุดหงิดง่าย มันมันทำให้จิตใจของเรา หงุดหงิดง่าย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย อย่างนี้มันมันเป็นอารมณ์แปรปรวน เป็นอารมณ์ที่ค่อนข้างซัดส่ายอยู่ไม่นิ่ง สิ่งที่เราจะต้อง จะต้องรับมือกับอารมณ์แปรปรวนเนี่ย มันก็คือการที่เรา จะต้องกลับมาตระหนักรู้ตัวเอง โดยเฉพาะตระหนักรู้ภาวะภายในของตัวเอง ว่าเรากำลัง รู้สึกอะไร เรากำลังคิดอะไร การที่เรามาตระหนักรู้ สภาวะความเป็นจริงที่มันเกิดกับใจของเราณปัจจุบันขณะเนี้ย มันก็จะทำให้เราสามารถหยุดปรุง หยุดคิดได้ แต่ถ้าเกิด ขั้นตอนแรกเราไม่สามารถที่จะมาตระหนักรู้ มารับรู้ความคิดของตนเอง ความรู้สึกของตนเอง มันก็ทำให้เราคิดไม่หยุด ทำให้เราปรุงแต่งไม่หยุด ยิ่งคิดก็ยิ่งฟุ้ง ยิ่งคิดก็ยิ่งเครียด เพราะว่าในชีวิตของเราเนี่ยมันมีปัญหาหลายเรื่อง เข้ามากระทบจิตใจของเรา แล้วก็เชื่อแน่นอนว่าปัญหาแต่ละอย่าง มันก็เป็นปัญหาที่ เป็นปัญหาเรื่องของความไม่ได้ดั่งใจ ความไม่พอใจ ความไม่สมปรารถนา ความอยากแล้วมันไม่ได้ดั่งอยาก ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาแบบเนี้ยที่มันเข้ามาก่อกวนจิตใจ ทำให้เราคิดมากตลอด ทำให้เราผิดหวังตลอด ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว กับแฟน กับเพื่อนร่วมงาน ปัญหาอย่างอื่นมากมายที่เข้ามาในชีวิตของเรา มันทำให้จิตใจของเรามันฟุ้งซ่าน มันซัดส่าย มันคอยแต่เกิดความหงุดหงิด เกิดความโกรธเคือง มันจึงจำเป็นที่จะต้องฝึกสติเอาไว้มากๆ คือมันต้องมีความรู้ตัว มันต้องมี มันต้องมีความตระหนักรู้คอยเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลา คอยใส่ใจอารมณ์ตัวเองอยู่ตลอดเวลา ว่าตอนนี้เรารู้สึกอย่างไร เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ใจกับ อารมณ์ของเรา เราปล่อยให้อารมณ์ของเรามัน มันซัดส่าย มันแปรปรวนเกินไปเนี่ย มันทำให้จิตใจของเราสูญเสียสมรรถภาพ สูญเสียกำลัง ที่จะไปทำสิ่งต่างๆ ไปคิดในเรื่องงาน ไปปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ไปพูดคุยกับผู้อื่นตรงนี้ ถ้าเราปล่อยให้อารมณ์มันแปรปรวน ให้จิตใจของเรามันมีแต่ความหงุดหงิด ความหงุดหงิด เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอย่างเงี้ย มัน มัน มันเป็นจิตใจที่เปรียบเสมือน เป็นต้นไม้ที่มันจะล้มแล้วอ่ะ มัน โดนลมพัด โดนอะไรกระแทกก็อาจจะล้มลงมาได้ แล้วเราปล่อยอย่างนั้นไปปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น ไปคุยกับคนอื่น เดี๋ยวเราก็มีโอกาสที่จะไป แสดงอาการหงุดหงิด ไประเบิดโทสะ ไประเบิดอารมณ์ใส่คนอื่นได้เมื่อคนอื่นเขาทำไม่ถูกใจ ไม่พอใจเรา เพราะจิตใจของเรามันโซซัดโซเซมาก มัน มันจะล้มทับคนอื่นด้วย แล้วสุดท้ายมันก็จะ มันจะล้มทับตัวเราก่อน มันก็จะสร้างความเสียหายให้กับ ตนเองแล้วก็ผู้อื่น ฉะนั้นเราก็อย่าปล่อยให้อารมณ์แปรปรวนเนี่ย อย่าปล่อยให้จิตใจของเรามันตกอยู่ในสภาพที่มันอ่อนแอ มันไม่มั่นคง มันขาดสมรรถภาพ แล้วก็เรื่องของอารมณ์แปรปรวนเนี่ย เราอาจจะเคยได้ยินว่าบางทีก็เกี่ยวกับฮอร์โมน เกี่ยวกับร่างกายเราฮอร์โมนมันไม่สมดุลอะไรต่างๆอย่างนั้น อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราเกิดอารมณ์แปรปรวน ฉะนั้นการดูแลสุขภาพร่างกายก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน การกินอาหารอย่างนี้ก็ต้องเลือกกิน การกินเครื่องดื่มก็ต้องเลือกกิน อะไรที่มันมากเกินไปก็อาจจะทำให้ส่งผลฮอร์โมนของเราอย่างเงี้ย ทำให้ฮอร์โมนมันไม่สมดุล ทำให้ร่างกายมันหลั่งสารปฏิกิริยาอะไรต่างๆ มันก็ มันก็มีผลต่อ จิตใจของเรา ฉะนั้นเราก็ต้องดูแลรักษา ร่างกายกับจิตใจของเรา ให้มันเกิดความสมดุล ให้ ให้มันมีความสมดุล ถ้ามันขาดความสมดุลเมื่อไหร่ มันก็จะส่งผลเสีย เป็นลักษณะสุดโต่งไปในด้านที่ ไม่ดี แต่ถ้าเกิดเรารักษาความสมดุลได้ มันก็ไม่มีปัญหาอะไร ร่างกายถ้ารักษาความสมดุลได้ มันก็ไม่เจ็บป่วย จิตใจก็เช่นเดียวกัน ถ้าเรา รู้จักรักษาความรู้สึกตัวเอง รู้จักหมั่นทำความสะอาดจิตใจของตนเอง ให้มันโปร่ง ให้มันโล่ง ให้มันเบา มันก็จะมีกำลังที่จะ คิดจะอ่านจะพูดจะทำอะไร อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างมีสมรรถภาพ คิดอะไรก็ดี พูดอะไรก็ดี ทำอะไรก็ดี เพราะว่าจิตใจมันมีสมรรถภาพ จิตใจมันมีความโปร่ง มันโล่ง มันเบา ฉะนั้นเราก็จะต้องดูแลจิตใจ คอยหมั่นตรวจสอบ คอยชำระ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็อาจจะต้องฝืน บางทีมันเกิดความหงุดหงิดมันไม่พอใจ บางทีอารมณ์มันปี๊ดขึ้นมา มันก็ต้องฝืนตัวเอง กดตัวเอง ข่มตัวเองไว้ มันไอ้กดข่มเนี่ยมันคือมันก็ต้องระงับความคิดก่อน บางทีมันคิดแล้วมันโมโห คิดแล้วมันหงุดหงิดเนี่ยมันต้อง มันต้องระงับความคิดตัวเองให้ได้ เห็นถึงพิษภัยของสิ่งที่เราคิด ว่าผลสุดท้ายแล้วถ้าเรายังเรายังคิดปรุงแต่งเรายังปล่อยให้ตัวเองโดนอารมณ์ครอบงำอย่างเนี้ย มันจะเป็นอย่างไร ผลสุดท้ายมันจะเป็นอย่างไร เพราะว่าถ้าเราไม่ควบคุมตรงนี้เนี่ย เราอยู่กับผู้คนน่ะ เดี๋ยวเราก็ไป ไปล่วงเกินไปแสดงอารมณ์กับคนอื่น ก็ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทตบตีกันทำร้ายกันอีก ถ้าในครอบครัวก็ไม่มีความสุข คนในครอบครัวก็ทะเลาะกันทุกวัน เพราะว่ามันมีแต่เรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจ ถ้าเป็นในที่ทำงานก็ทะเลาะกัน ทำร้ายกัน อย่างเนี้ย อย่างเนี้ยเป็นต้น คือถ้าเราเคลียร์ตัวเองไม่ได้เนี่ย อย่างอื่นมันก็พังหมดเลย ถ้าเราเคลียร์ตัวเองได้ เราสามารถจัดการปัญหากับอารมณ์ของตัวเองได้เนี่ย เราจบอารมณ์ของเราได้ ต่อให้ภายนอกมันจะมีอะไรมากระทบเราแบบ แบบที่ไม่ดี ทำให้เราไม่พอใจ ทำให้เราโกรธจัดก็ตาม แต่ถ้าเราคุมตัวเองได้ทุกอย่างมันก็จบ สังเกตดูว่าปัญหาที่มันบานปลาย เรื่องราวที่มันใหญ่โต มันเกิดจากการที่ตัวเราควบคุมอารมณ์ตนเองไม่ได้ มีคนมายั่วให้เราโกรธ มีคนมายั่วให้เราโลภอย่างเงี้ย ถ้าเราควบคุมตัวเองไม่ได้ เราก็ต้องตกเป็นเหยื่อไปทำตามเขา พอทำตามเขาก็ยิ่งปัญหาบานปลาย เหมือนถ้ามีคนมาด่าเราอะ แล้วถ้าเราจัดการตัวเองได้ ไม่ไปโต้ตอบหรือว่าหาทางที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหา มันก็จบได้อะ แต่ถ้าเกิดเขาด่ามาแล้วเราไปใช้วิธีที่รุนแรงเหมือนกัน อย่างนี้ก็ยิ่งปัญหาบานปลาย ยิ่งปัญหาบานปลาย ฉะนั้นมันอาจจะมีหลายเรื่องที่เข้ามาทำร้ายชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นปัญหาอะไรต่างๆมากมาย ในการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดเนี่ย ท่านจึงกล่าวไว้ว่า อย่าแก้ด้วยอารมณ์โกรธ สมมุติถ้ามีคนเข้ามาเบียดเบียนชีวิตของคุณ แล้วคุณโกรธมาก แล้วคุณไปแก้ปัญหาด้วยการทำร้ายเขาในขณะที่โกรธเลยเนี่ย คุณ คุณมีโอกาสที่จะผิดพลาดแล้วก็ ชีวิตพังได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ฉะนั้นการที่จะแก้ปัญหาดีที่สุด ให้แก้ปัญหาตอนที่อารมณ์มันเย็น ให้แก้ปัญหาตอนที่ มีสภาวะจิตใจที่มันเป็นปกติ มันสงบ มันสามารถคิดอ่านได้อย่าง ละเอียดถี่ถ้วนรอบด้าน เพราะการที่เรายังโกรธ ยังโลภ ยังหลงเนี่ย มันทำให้สติปัญญาเราดับ มันทำให้ความคิดของเรามัน มันไม่รอบด้าน มันไม่ถี่ถ้วน ฉะนั้นเราจะเห็นคนแก้ปัญหาโดยการ ถ้าไม่พอใจทำให้โกรธก็ ฆ่ากัน ผิดหวังก็ฆ่ากัน สุดท้ายแล้วตัวใครเป็นคนรับผิดชอบ ใครเป็นคนเดือดร้อนก็ตัวเราเองอะ เรื่องของอารมณ์แปรปรวน จึงจำเป็นที่จะต้อง ตระหนักรู้ เพราะว่าทุกวันนี้มันมีสิ่งเร้ามายั่วยวนให้เราเกิดความแปรปรวนตลอดเวลา เราจึงจำเป็นที่จะต้องมีสติ แล้วก็มีความตื่นรู้ภายใน มากๆ รู้เท่าทันตัวเองมากๆ เราจะได้ เราจะได้ควบคุมตนเองได้ แล้วมันก็จะได้ไม่เกิดความผิดพลาด เราชนะตนเองได้ก็ชนะทุกอย่าง แต่ถ้าชนะตนเองไม่ได้ เราก็จะ พังเพราะตัวเราเอง